One Day Date สู้ไม่สู้
นี่ก็คือ feel เพิ่งตื่นลงอ่างเลยนะคะ รามยอนมกกะคะเล Hi ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของ shotbyly นะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นที่ห้อง preparation room อีกแล้วนะคะ แขกรับเชิญของเราก็จะเป็นใครก็ต้องไปติดตามดูค่ะ ขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ คนด้านหลังนั่นเองค่ะ เล่นไปแล้วเหรอแขกรับเชิญของเราก็คือพี่วาวนั่นเองค่ะแนะนำตัวคร่าวๆหน่อย
สวัสดีแฟนๆ shotbyly ครับ ชื่อวาวนะครับ หรือว่าวาวริศนะ
จบแล้ว
จบแล้วครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มีนัดกับลี่ครับ One Day Date ครับ
บ้าแล้ว น้องชินลอง present look ในวันนี้หน่อยว่าเราจะแต่งเป็น
ไม่
feel อะไร
แต่งเป็นธีมแบบอุ่นๆ warm warm ส้มๆ เป็น feel แบบว่าทอง
ยังไง เอาทองแล้วเอากูงง
โอ้ทองแล้วไปทุกสีเลย
feel summer ซัมใจ
Summer sunburn ไหม sunburn
ในฤดูฝนใช่ ว่าไปเที่ยว beach แล้วแบบโดนแดดแล้วมันก็จะ burn นิดๆโอเคทุกคนตอนนี้เราก็แต่งกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างพี่วาวรู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นไหม
รู้สึกกระชากไว
ก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันก่อนเนาะก็ให้เพื่อนๆลุ้นกันว่าเราจะไปทำอะไรกันแน่ เพราะว่า ดูเดาไม่ได้เลย น้องชินฝากผลงานเร็ว
ขอฝากผลงานนี้ด้วยนะคะ
ฝากคำคมหน่อย
ทุกคนสามารถติดตาม IG ของผลงานของน้องชินได้ที่วัดชอนดิษนะคะ
อุ้ยจำได้ด้วยอ่ะ
เอาแล้วก็ TikTok อะไร
TikTok ชินอบัญชิน <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
นี่นะคะ finish look นะคะ เดี๋ยวหันหน่อยหันฝั่งโน้น นี่เรามาเลือกส้มนะคะ ส้มนาเวล สำหรับเอาไปถ่ายทำทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่วาว เหนื่อยเหรอ acting เหนื่อย
รถติดนิดหน่อยแต่ว่า
ทำไมหน้าเราชัดจังเลยอ่ะ
เราเป็นคนแต่งหน้าจัดเราก็จะมีภารกิจของวันนี้นะครับ ซึ่งมีเวลาอยู่ ทำแคมเปญเนาะ1 ชั่วโมงเนาะ สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
บอกใคร
บอกเมลสู้ไม่สู้
ทุกคนดูวิวไปก่อนนะคะ นี่ก็คือ B House 49 นะคะ ห้องดาดฟ้าที่ทุกคนคุ้นเคยกัน วันนี้เราอยู่กับน้องวาวนะครับ นี่น้องวาว เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างจะได้ถ่ายกับรูปกับshotbyly แล้ว
ตื่นเต้นค่ะ สั่งมาได้เลยนะ
โชว์ชุดได้ไหมว่าเป็นยังไง
อุ๊ย เรียกว่าชุดได้เหรอครับ
ได้
แต่ไม่ค่อยรู้
ก็คือให้ ในแบบเปลี่ยนทรงผมนะฮะ เป็น wet look นะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เปลี่ยนลุคให้คุณวาวนะฮะ เป็นลุคที่แกสบี้เข้ามาหน่อย แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายกันต่อก็จะให้คุณพี่วาวเขา วิดพื้นวิดใจนะ ตามกฎของเรา ในฐานะที่เป็นแขกพิเศษเราจะขอให้วิดพื้น1 ล้านทีครับ
ได้ครับอันนี้มีตัวช่วยมานี่ขายของ
เรียกว่าอะไรตัวช่วย
ไม่รู้
เอา
ที่เป็นพื้น
ที่วิดพื้น ปกติได้แบบสุดเท่าไหร่
50
จริงปะเนี่ย
จริง
มันยังไม่ถึง10 ครั้งเลย จะเปลี่ยนท่าด้วยนะ
หมดแรง
อืม เด็ก
เป็นยังไงบ้าง <laughs> ดูไม่ค่อยไหว
ครบแล้วครับ1 ล้านครับ
ช่วยฮึบ โอ้ยฟูมาก ฮึบไป ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับช่วงเย็นของวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างพี่วาว
หิวมากเลย
<laughs> อันนี้เป็นชุดแบบ บทชีเนาะ
ชุดอยู่บ้านครับ ชุดอยู่บ้านสบายๆ
ทุกคนแล้วก็ถ่ายกันช่วงเย็นเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะไปหาอะไรกินกัน มากินด้วยกันไหม รามยอนมกกะคะเล <laughs> หลังจากที่ เดินทางมาอย่างยาวนาน เราก็มาอยู่ที่ J Avenue นะคะ เรามาดูกันว่าเรากินอะไรกันนะคะ นี่ก็คืออาหารของเรานะคะ เดี๋ยวมันจะมาอีกนะ ให้ดูก่อน อันนี้คือไก่ย่างเบซิล Yes ไก่ย่างเบซิล วาวกำลังทาน ตัวนี้
เป็นตงคัตสึไส้ชีสครับ
ไส้ชีสทุกคนดูชีส
ครบแล้ว
ครบแล้ว
หิวแล้วอ่ะ
ได้เวลาทานนะคะทุกคน
มัมมัมมา สบายไหมครับ
อะไรอ่ะ โปครับ Morning ค่ะ Morning วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อเตรียมตัวในการจะถ่ายรูปนะแล้วเตรียมส้มแล้วก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ในแบบของเราก็กำลัง ตี ฟองนะคะ ลงอ่างเลยนะคะ เรามีส้ม นาเวลของเราด้วยเดี๋ยวเราก็หยิบส้มมาโชว์นิดนึง นี่วันนี้ พี่วาวก็จะมากินส้มในอ่างโชว์นะคะ บอกเลยว่าเปรี้ยวมาก นี่ก็คือ feel เพิ่งตื่นนะคะ ผิวแบบ ธรรมะธรรมะ เอาน้ำขึ้นมากิน เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ1 ล้านเซตได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เหนื่อยมาก
เปลี่ยนไป30ชุดได้
เป็นยังไงบ้างมาถ่ายรูปกับ shotbyly ครับ
ดีมากเลย น่ารักครับ
<laughs> อันนี้จริงใจใช่ไหม
จริงๆมีรูปที่น่ารักเต็มเลย
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรา แล้วก็ฝาก ติดตามผลงานของพี่ Varis ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ก็ไปดูได้ในทั้งใน IG แล้วก็ใน YouTube นะ ชื่อวาวาริสนะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปให้ข้างล่างนี้นะครับ
ครับ ก็อย่าลืมไป subscribe ช่อง YouTube Varis ด้วยเนาะ
แล้วก็อย่าลืมดูช่องลี่เยอะๆนะครับ
shotbyly นะครับกำลังจะถึง 500 sub แล
พาเพื่อน้มาซับกันด้วยนะ
ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ทันทุกคลิปที่เราลงนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย